ดิจิตอลวอลเล็ตจะเป็นรูปธรรมหรือไม่ มันจะเป็นโจทย์ท้าทายรัฐบาลเศรษฐาและข้าราชการที่ตอนนี้ ยืนนิ่งถ้าหากว่าจะเดินหน้าในการกู้ยืมเงินมาใช้เป็นการเฉพาะผ่านการการออกพรกกู้ยืมเงินแต่หากใช้ในงบประมาณรายจ่ายปกติพร้อมที่จะลุย โจทย์ใหญ่มันอยู่ที่กระบวนการตัดสินใจในวันที่ สิบ เมษายนนี้ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมารัฐบาลยืนยันมาตลอดว่าวิกฤตเศรษฐกิจของบ้านเรามันวิกฤตจริงๆเติบโตช้า
อืม ก็นี่
ต้องจำเป็นต้องกระตุ้น
นี่ไงถ้าวิกฤตใช่ไหม
อ่า ครับ
วิกฤตในงบกลางเขาบอกว่างบกลางคืองบที่อยู่ในอำนาจของนายกรัฐมนตรีใช้กลางใช้ในเรื่องอะไรจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วน
ครับคืองบส่วนนี้ก็คืองบที่สามารถใช้ฉุกเฉินเร่งด่วนจำเป็นกรณีที่ตั้งงบประมาณปกติไม่ทันพี่โอ
นะ ถูกต้อง ก้อนหนึ่งต่อมาโน่นไปใช้ที่งบบูรณาการครับนี่พอพอคลี่ปมคลี่ปมว่าดิจิตอลวอลเล็ตมันหาเงินมาจากมันใช้จากเนี่ยนี่คุณดูนะ
บูรณาการ อ่า ครับ อ่า
เนี่ยผมถูกเห็นไหมงบบูรณาการ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านใช้คิดเป็น หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เขากำหนดให้ใช้สิบเรื่อง
ครับ
ขับเคลื่อนชายแดนใต้
ครับ อี อี ซี
อี ซี
ต่อต้านทุจริตประพฤติมิชอบรองรับสังคมสูงวัยบริหารจัดการทรัพยากรน้ำป้องกันปราบปรามบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดพัฒนาคมนาคมโลจิสติกอุตสาหกรรมบริการแห่งอนาคตรัฐบาลดิจิทัลและสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวก็คืองบส่วนนี้
เห็นไหมล่ะพอมาดูรายละเอียดนั่นแสดงว่า ดิจิ t a ลวอลเล็ต kick off ได้
อืมครับ
ในเฟสแรก แต่เฟสที่สองที่จะต้องใช้งบก้อนโตที่สุดมาแจกคนละหมื่นเนี่ยมันจะต้องไปอยู่ในงบประมาณปีหกแปด
หกแปด ครับ
อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่วันนี้ Nation Insight จะมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่ารัฐบาลเศรษฐากำลัง ตกผลึกว่าจะเอาเงินมาจากไหนแจกเงินดิจิทัลครับ
การประชุมบอร์ด Digital Wallet เมื่อวานชุดใหญ่นะครับพี่โอที่ประชุมก็ได้มอบหมายกระทรวงการคลัง
อืม ครับ
สำนักงบประมาณ
อืม
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปทำการบ้านว่าจะเอาเงินมาจากไหน
อ่า ครับ
ซึ่งคุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังก็กางสามทางเลือกที่มาของแหล่งเงินห้าแสนล้านบาทครับพี่โอ
อ่าทางเลือกแรก
อืม
มาจากไหน
ใช้เงินกู้เพื่อดำเนินโครงการอย่างเดียว
นี่คือ ทางเลือกที่เดินเข้ามาตั้งแต่ต้นของ ดิจิ t a ลวอลเล็ตแจกเงินคนละหมื่น
ครับสองใช้งบประมาณปกติปรับเปลี่ยนวงเงินงบประมาณปีหกแปด แล้วมีแผนที่จะจัดสรรบางส่วนของงบประมาณปีหกเจ็ด
อืม
ก็ต้องหารือกับสำนักงบประมาณด้วยนะครับ
นี่คือทางเลือกที่สองที่กำลัง พูดง่ายๆคือลงรายละเอียดกันอย่างเข้มแข็งเพื่อทำให้เกิดเป็นรูปธรรมครับ
ครับและ
ทางที่สาม
เป็นสูตรไฮบริดครับพี่โอ
อืม
ใช้ผสมกันระหว่างเงินกู้กับเงินงบประมาณก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่อาจทำได้หากมีความเหมาะสม
อืม ทั้งสามเรื่องบอกได้เลยทางเลือกที่สองกับทางเลือกที่สามเมื่อสักครู่น่ะจะเป็นทางเลือกที่จะตกผลึกและจะนำไปสู่
อ่า
การลงมติในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
อ่า เห็นว่าจะเสนอภายในเดือนเมษายนนี้ครับพี่โอครับเรื่องเอ่อข้อสรุปต่างๆของ
ในการตัดสินใจ ใช่
Digital Wallet จะเป็นอย่างไร
อ่า
เมษาผมว่าชัดเจนที่สุดเหมือนที่นายกแล้วก็คุณจุลพันธ์ย้ำมาตลอดไตรมาสสาม
นี่ อ่า
ลงทะเบียนร้านค้าประชาชนไตรมาสสี่เงินถึงมือประชาชน
อืม
เออ
ประเด็นก็คือระหว่างทางที่จะแก้ไขเหลือเวลานับตั้งแต่วันนี้
ครับ
วันนี้จะปาไปยี่สิบแปดแล้ว
เดือนเศษๆพี่โอเหลือเหลือเดือนเศษ
เห็นไหม ยี่สิบแปด นับจากยี่สิบแปดไปถึงวันที่สิบเมษาเนี่ยมันเหลือเวลาไม่กี่วันสิบสองวันเอง
ๆอืมครับ ครับก็คนหนึ่งที่ถูกจับตามองตลอดในฐานะฝ่ายฝ่ายราชการฝ่ายปฏิบัติ
อืม ครับ อ่า
กระทรวงการคลังปลัดกระทรวงการคลังเมื่อวานก็ถูกนักข่าวถามนะครับพี่โอ
ครับ
ในฐานะฝ่ายปฏิบัติกังวลไหมกับเรื่องนี้เพราะว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงมาตลอดหลายหน่วยงานก็เตือนมาตลอด
อ่า อ่า ครับ
คุณลวรณว่ายังไงครับพี่โอเรามาดูกัน
บอกว่า
จริงๆเรามีพัฒนาการมาตลอดในโครงการนี้ แต่มันอาจไม่เร็วทันใจเพราะเรารับฟังความข้อคิดเห็นข้อท้วงติงข้อแนะนำนำไปปรับตลอดเวลาผมเชื่อว่าวันนี้สิ่งที่ออกมาจะเป็นโครงการที่สมบูรณ์ตอบโจทย์ข้อกังวลของทุกภาคส่วน
อืม อืม นั่นแสดงว่ากระทรวงการคลังในฐานะคนที่ดูแลแหล่งที่มาของเงิน และขับเคลื่อนเรื่องนี้ ฟังความและมาปรับใช้ ข้อกฎหมายในบางประการข้อทักท้วงของสวว่าด้วยเรื่องของการกู้ยืมนั้นจำฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วน และไม่สามารถตั้งในงบประมาณปกติได้นะที่เป็นขีดจำกัดนะจะถูกแก้ไขหลังจากนี้ไปครับ
อืม คือพอคลังส่งสัญญาณว่าโครงการจะออกมาสมบูรณ์แบบเนี่ยพี่โอ
ครับ
อ่าก็ ล็อกเป้าเลยว่าเงินจะมาจากไหนเหมือนที่พี่โอบอกสองช้อยที่
อ่ะ ปีหกเจ็ดที่เป็นการเปิดลงทะเบียนคุณจุลพันธ์บอกว่าไตรมาสสามใช่ไหม
ครับเปิดลงทะเบียนร้านค้าประชาชน
เปิดลงทะเบียนร้านค้า มันก็ต้องใช้เงินดำเนินการเอามาจากไหน แพลตฟอร์มทั้งหมดจะเอามาจากไหนในการเดิน ถ้าไม่ทำมันจะมีปัญหาวิธีการทำเอาไปเอางบกลาง
ครับ
จำเป็นฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนในมือของนายกรัฐมนตรีนั่นแหละมาใช้
อืม ครับ อ่า เพราะว่าที่ผ่านมารัฐบาลยืนยันมาตลอดว่าวิกฤตเศรษฐกิจของบ้านเรามันวิกฤตจริงๆเติบโตช้า
อืม
ต้องจำเป็นต้องกระตุ้น
ก็นี่ นี่ไงถ้าวิกฤตใช่ไหม
อ่า ครับ
วิกฤตในงบกลางเขาบอกว่างบกลางคืองบที่อยู่ในอำนาจของนายกรัฐมนตรีใช้กลาง ใช้ในเรื่องอะไรจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วน
ครับ
อุทกภัย
เข้าเกณฑ์
อ่า อุทกภัยเขาเรียกอัคคีภัย
ครับ
หรือปัญหาว่าเรื่องป้องกันสาธารณภัย
อ่าคืองบส่วนนี้ก็คืองบที่สามารถใช้ฉุกเฉินเร่งด่วนจำเป็นกรณีที่ตั้งงบประมาณปกติไม่ทันพี่โอ
นะ ถูกต้อง ก้อนหนึ่งต่อมาโน่นไปใช้ที่งบบูรณาการครับ
งบบูรณาการ
งบบูรณาการเขากำหนดไว้เลยเฉพาะปีหกหกเจ็ดถ้าผมจำได้ สองแสนสี่ สองแสนหก
อ่าครับก็มีงบหลายภาคส่วนที่กระจายอยู่ในแต่ละหน่วยงานนะพี่โอ
อ่าใช้สิบ สิบ เรื่อง
ครับ
หนึ่งในสิบเรื่องใช้สำหรับรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ครับ
รัฐบาลดิจิตอลโอ้โหเข้า สิงกันเลยนะพี่โอนะแค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า
เห็นไหมล่ะ นี่
ดิจิตอล
นี่พอพอคลี่ปมคลี่ปมว่าดิจิตอลวอลเล็ตมันหาเงินมาจากมันใช้จากเนี่ยนี่
อ่า ครับ
คุณดูนะเอ้เนี่ยผมถูกเห็นไหมงบบูรณาการ
อ่า
สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน ใช้คิดเป็น หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เขากำหนดให้ใช้สิบเรื่อง
ครับ
ขับเคลื่อนชายแดนใต้
ครับ อี อี ซี
อี ซี
ต่อต้านทุจริตประพฤติมิชอบรองรับสังคมสูงวัยบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ป้องกันปราบปรามบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดพัฒนาคมนาคมโลจิสติกอุตสาหกรรมบริการแห่งอนาคตรัฐบาลดิจิทัล และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวก็คืองบส่วนนี้
เห็นไหมล่ะ พอมาดูรายละเอียดนั่นแสดงว่า Digital Wallet Kick Off
อืม
ได้
ครับ
ในเฟสแรก แต่เฟสที่สองที่จะต้องใช้งบก้อนโตที่สุดมาแจกคนละหมื่นน่ะมันจะต้องไปอยู่ในงบประมาณปีหกแปด
หกแปด ครับ
อืม
ก็เห็นพี่โอว่าเมื่อสักครู่คือจะชงครม.เห็นชอบไปเมื่อ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาแต่ชักกลับ
ชะกับ
เอาไปเกลี่ยเนื้อในกันใหม่
เอาไปเกลี่ยเพื่อตั้งงบขาดดุลเพิ่มขึ้น
อืม
และไปดูความจำเป็นของโครงการใหม่ครับ
ครับ
งบปีหกแปดเนี่ย เขาบอกว่า หลังจากดึงออกมา ไม่วันที่เก้าก็วันที่สิบ จะเข้าคอรมอครับ
เห็นบอกว่าวันที่เก้าครับพี่โอตรงกับวันอังคารและวันที่สิบเป็นวันพุธก็ตรงกับวันประชุมดิจิตอลวอลเล็ต
อ่า เห็นไหม
มันสอดรับกันหมดเลยไทม์ไลน์
ตัวเลขของวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกแปดมันจะเพิ่มขึ้นครับ
ครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าเดิมทีกรอบวงเงินตั้งไว้ สามจุดหก ล้านล้านครับ แต่รอบนี้ ไม่แน่ อาจจะเพิ่มเบ่งขึ้นไปจาก สามจุดหก เป็น สามจุดแปด สามจุดเจ็ด ล้านล้านก็ได้
โอ้ เพิ่มเพิ่มสูงเหมือนกันนะพี่โอนะ
ใช่ เพราะตั้งงบขาดดุลเพิ่มหมายถึงว่าวงเงินงบประมาณเพิ่ม
ครับ
พอวงเงินเพิ่มมันต้องไปดูว่ารายรับมันจะเพิ่มตามไหมถ้ารายรับไม่เพิ่มตามบอกได้อย่างเดียว
อ่า
กู้มาใช้ในปีงบประมาณนั้นๆอ่า
อ่า ก็ก็วงเงินที่จะเพิ่มมาประมาณเป็นแสนล้านหลักแสนล้านใช่ไหมครับพี่โอก็เพื่อที่จะมารองรับการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตนี่แหละ
ใช่ ตัวเลขกลมๆที่ประเมินกันไว้เท่าที่รับรู้สำหรับงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะจัดทำโครงการหลังจากนี้ไป จะเบ่งไปถึง สามถึงห้า แสนล้านเพื่อใช้ในดิจิตอลวอลเล็ต
โอ้โห เท่ากับว่าเป็นเดิมพันสำคัญของรัฐบาลเศรษฐาจริงๆนะครับใช้งบประมาณสูง
ใช่ นายกรัฐมนตรี ยืนยันนะครับรัฐโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแจกแน่แม้ประชาชนหลายประเทศหลายจังหวัดบอกว่าไม่รอแล้วท่านนายกว่ายังไงนะ
อ่า อ่าก็เมื่อวานประชุมนะครับท่านนายกก็บอกว่าทุกภาคส่วนเห็นด้วยหมดไม่ว่าจะเป็นเลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
อ่า อ่า
ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นด้วยในขั้นตอนทั้งหมดเพราะฉะนั้น คอยฟังข่าวดีในวันที่ สิบ เมษายนนี้ครับ
คน นักข่าวไปดูในต่างจังหวัดถามรัฐบาลเศรษฐาทำมา หกเจ็ดเดือนแล้วเงินดิจิตอลยังรอไหวกันไหมชาวบ้านบอกว่า
อ่า
รอไม่ได้แล้วตอนนี้
อ่า คือนายกไปที่ไหนก็จะเจอชาวบ้านถามตลอดนะครับว่า
ว่า
จะได้หรือเปล่าดิจิตอลวอลเล็ตเงินหมื่นจะได้หรือเปล่านายกก็ยืนยันมาตลอดว่าอยู่ใน
แล้วนายกยืนยันกับเขาไหม
process อยู่ในกระบวนการแล้วก็ยังมีความหวัง
รัฐบาลเศรษฐาทวีสินกำลังขับเคลื่อนว่าด้วยเรื่องเงินดิจิทัลอย่างเต็มที่แม้ว่าจะเผชิญอุปสรรคครับ และคำยืนยันของนายกรัฐมนตรีบอกว่าไตรมาสสาม
ลงทะเบียนร้านค้าลงทะเบียนประชาชนและไตรมาสสี่เงินถึงมือประชาชน
นี่นั่นแสดงระหว่างทางนี้
อ่า
การออกแบบดีไซน์แอปพลิเคชัน
ครับ
สำหรับเงินดิจิทัล
อ่า
ต้องเดินหน้าคู่ขนานกันไม่เช่นนั้นลงไม่ได้หรือไม่ก็ต้องไปลงทะเบียนในกระเป๋าตังค์ครับ
ครับก็น่าสนใจว่างบประมาณงบกลางเนี่ยที่จะมาใช้เรื่องแพลตฟอร์มเรื่องรองรับระบบเนี่ยมันจะ
อ่า ครับ
smooth แค่ไหนเพราะว่าอย่างคนละครึ่งตอนนั้นกว่าจะ smooth มันก็ใช้เวลานานอยู่นะพี่โอ
ผมว่านะตอนนี้นะพี่แม็ก บรรดาข้าราชการนะในกระทรวงการคลัง ข้าราชการในสำนักงบประมาณ
ครับ
ข้าราชการในส่วนของสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
อืม ครับ
นะผมว่า รวมถึงไอ้เขาเรียกอะไรไอ้สำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์อ่ะ
อ่า
อ่า ผมว่าทำงานกัน วุ่นแหละ เพื่อให้ปิดจ็อบไปได้ภายในวันที่สิบ
ใช่เพราะว่าผมว่าหลายหน่วยงานก็น่าจะสตาร์ทมาแล้วพี่โอเพราะว่ารู้นโยบายรัฐบาลมาตั้งแต่ต้นเป็นนโยบายหลักของเพื่อไทยในการหาเสียง
ใช่ แต่มันต้องปรับแก้วงเงินพอปรับแก้วงเงินมันหมายถึงตัวรายรับรายจ่ายรายได้ของโครงการต่างๆต้องแปลเปลี่ยนครับเพื่อเอาเงินมาใช้ดิจิทัลวอลเล็ตครับ
อ่า
ดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นรูปธรรมหรือไม่ มันจะเป็นโจทย์ท้าทายรัฐบาลเศรษฐาและข้าราชการที่ตอนนี้ ยืนนิ่งถ้าหากว่าจะเดินหน้าในการกู้ยืมเงินมาใช้เป็นการเฉพาะผ่านการการออกพรกกู้ยืมเงิน แต่หากใช้ในงบประมาณรายจ่ายปกติพร้อมที่จะลุย โจทย์ใหญ่มันอยู่ที่กระบวนการตัดสินใจในวันที่ สิบ เมษายนนี้ครับ